วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบูบีอีกแล้วนะคะกับ The Glow Up Channel ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะบิ๊กก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะการเปิด Keynote แบบมืออาชีพนะคะในโปรแกรม OBS เนี่ยทำยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆให้เราเปิดโปรแกรม Keynote ขึ้นมานะคะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยให้เราไปตรง Play ข้างบนค่ะกด Play Slide in Windows นะคะเพื่อนๆแล้วก็หน้าจอมันก็จะขยายแบบนี้ค่ะเราสามารถกดสไลด์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันก็คือไม่มีกรอบให้เรากวนใจแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆให้เรากดมาตรงนี้นะคะคำว่า Scene นะคะให้เรากดเพิ่มค่ะแล้วก็โอเคได้เลยเพื่อสามารถตั้งชื่อได้นะคะอ่าเราจะสังเกตว่าหน้าจอยังดำอยู่นะคะก็คือเนื่องจากเราไม่ได้ใส่อะไรขึ้นเข้าไปเนาะให้เรากดบวกเพิ่มตรงซอสด้วยค่ะฝั่งขวาตอนนี้นะคะกดเพิ่มคำว่า Windows Capture นะคะเพื่อนๆอ่าให้เรากดโอเคค่ะแล้วเลือกตัวนี้นะคะตัวซอสของเราเราเลือก Keynote ไอ จี นะคะอ่าเป็นชื่อไฟล์ของบีนะคะอ่าตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ขยายหน้าจอให้มันพอดีกับจอ OBS ของเราค่ะเพื่อนไม่ไม่ให้มันแบบมีขอบดำเนาะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเวลาเราที่เราเล่นในส่วนของ OBS นะคะหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะเวลาเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาต่างๆหรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยหน้าจอก็จะไปตามนี้เลยนะคะตามโปรแกรม Keynote ของเรานะคะเสร็จแล้วเนี่ยกรณีที่เพื่อนๆอยากให้เห็นหน้าของเราอยู่ในตัว Keynote ด้วยนะคะตอนที่เราพูดไปเนาะให้เพื่อนๆกดตรงซอสตัวนี้ค่ะบวกเพิ่มแล้วก็ Windows Capture Device นะคะให้เรากดโอเคค่ะหลังจากนั้นเลือก device ของเราเนาะของมีเป็นตัวกล้องของ Facecam นะคะ FaceTime นะคะก็โอเคได้เลยค่ะหลังจากนี้นะคะเพื่อนๆก็คือว่าเราก็สามารถย่อรูปของเราได้แล้วก็ให้เราคลิกขวาตัวนี้ค่ะกดคำว่า Filter นะคะเลือก Effect นะคะตัวนี้เนาะแล้วก็เลือกคำว่า Chroma Key นะคะโอเคได้เลยเนี่ยค่ะหน้าจอข้างหลังก็จะหายไปนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือหน้าจอที่นะคะหลังจากที่เรากด play slide ไปด้วยนะคะแล้วก็กดพูดไปด้วยนะคะมันก็ขึ้นขึ้นหน้าจอเต็มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการ set up ของตัว Keynote นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึง Subscribe and กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปให้บีด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในทุกๆวันที่บีจะลงให้นะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ